ทำอะไรเนี่ยโอ้โห น้องสวยจังเลย อ้วงทำอะไรเนี่ย อ้วงทำอะไรคะ อ้วงทำไมคะ อ้วงทำไมคะลูก แต่งอ้วง ทำอะไรเนี่ย
อะไรคืออะไรวะ
ทำอะไรคะน่ะ
เสื้อมันเล็กหรืออะไร อันนี้คือโชว์โชว์หุ่น
น้องโอ้โหหุ่นสวยจังเลยค่ะ
นะ
น้องโอ้โห
นะมาหาห้อยใหญ่จี
หุ่นสวยจังเลยค่ะ
เหมือนอีโอนี่
โอ้โห หุ่นสวยจังเลยค่ะ
มาอุ้มหน่อย
หุ่นสวยจังเลยค่ะ
มาอุ้มจี
ทำอะไรทำตัวงี่เง่า ก็ตอบเขาไปสิ
งานก็อุ้มหน่อย นะ
ใช่เธอ
นะ นะมาอุ้มหน่อยจี
ตอนบ่ายสามจะกลับบ้านก็โทรมานะโอเคโลที่มารับนะ
ว่างมานี่ดิ ว่างมาเอาแตงนี่
ยินดีที่ได้
น้องมาเอาแตงนี่ลูก เร็ว เอาแตงเร็วเอา เอาแตงเร็ว น้องมาเอาแตงเร็ว
มามา
พ่อกับแม่ไม่ดูหนังเหรอ
ดูหุ่นดีจังอะน้องโอ้โห
หนังนั้นหนัง
น้องหุ่นอย่างดีเลยอะ
พ่อกับแม่ไม่ดูแล้วพ่อกับแม่ก็ต้องกอย
น้องหุ่นดีมากเลย โอ้โห หุ่นดีจังเลยค่ะ ตึงดึงเชือกลงไงหรือว่าเชือกมันเขิน พอแล้วเออนี่ ดึงกางเกงขึ้นนิดนึง
มันติดแล้ว
เต้นดิเต้นดิเต้นเต้นน้องเต้นดิจึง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 
จึงจึง
จึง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 เต้นดิน้องเต้นดิ
โรบินสันพาเราไป
จึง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 เต้นก่อนเร็วๆจึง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 เต้นกันเร็ว ไป
และบราวน์
น้องเต้นก่อนจึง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 
และฉัน
จึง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 
พลาธิการของ
น้องแกเร็ว
คอยจดบันทึก
จึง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 
บิลลี่ บิลลี่ ว้าว โอเค